มาสุงค่ะปีดอเจ้าคือเมืองสลอยจึงไตรัสเซียอบทบ San Pai Mung ปกเสือตื่น ในวันที่สิบสองเดือนธันวาคมปีคริสต์ สองแห่งสาวค่ะปีดอกปันแทง วันเมื่อได้วันเอาปีดอเจ้าคือเมืองสลอย มาอุบการลอง ข่าวเงาในชอสเตตจึงได้ อันอาเซียนของเสียวขึ้นจึงได้ ไล่เงืองเวปันซึกมันอันไล่เอาแหงซึกสิเลพืชตึกลอยตอนอันอยู่ไว้ในจีวิง เมืองกึ่งกัน กวย วันตังเดียวค่ะดีมาอุบลองได้เดียวเอากูก็ กว่าเล็บเพียนขึ้นปืนวันหลัง หนึ่งเหงเก้าปากห้าสิบห้า เมื่อหกสิบสามและหกสิบสี่ปี ป่วนมาเวียดนามเขาให้งานแลหาวหานมอกะหือ หกสิบสาม หกสิบสี่ปีป่วนมาใน เวียดนามเตอแลเวียดนามเหนือ อะไรตึกกันเจอในวันว่าปีดอเขาก็เตรียมหูเลหัน เนอปืนเหมือนกัน เวียดนามเหนือนั่นไล่ทิ้งซิมเวียดนามเตอสิมกา สืบเสียนั่นไล่เปลี่ยนปังตึกกันดังฟรานซ์อันนั้นก็ฝรั่งเศส อันนี้ก็ไล่ตึกกันอยู่หลายปีกันเดียวกวย เลื่อนสุดมาเนี่ยเวียดนามเขาไล่ตึกซึกเสลอ่องเป้ฝรั่งเศสกว่ายอบไล่โตลิบของ อ่าเจ้าฝรั่งเศสนั่นดังนำเลตั้งหลายเนี่ย สืบเสียนั่นอเมริกันสืบมาเสลต่อสู้ตึกต่อกันดังเวียดนาม อเมริกันนั่นด้วยหันเลมองหันว่าเวียดนามนั่นเตเป็นคอมมิวนิสต์ อันเลียบเตฮุกไห้ ต่ออเมริกันในวันตั้งหน้าในอนาคตอเมริกัน หันถึงเลวันถึงว่าเวียดนามเป็นคอมมิวนิสต์ยอก็เป็นลูกน้องตามใจอ่านั้นลูกน้องตามใจของโซเวียตกาปานยามเดียวเขาขาห้องว่ารัสเซีย กวย ปีดาเจ้าคือเมืองสลอยปิกสบา รัสเซียนั่นปันแหง เวียดนามเอามาเป็นกองกลางหมักมือจิ้นยามเลยปลายวนดังลำเลทั้งหลายเนี่ย เวียดนามในอเมริกันก็ไล่ติ๊กต่อไล่ห้ำกันก็ตีเลยว่าฮาวแหงติติ มังปอกมังเลอเมริกันเขาเอาเฮอมินเสลวินเข้ามาเน เวียดนามเอาหมากลงในเสลปล่อยจอมหวยจอมลอยจอมกุ้งเนี่ย หมากลงในตกกว่ากูตีกูดังปล่อยเนื้อสันลอยเจ้าได้เหมือนห่างเวียดนามตีอ่ำเหลือไว้เสก็ยก็เสกุล อันในลายตึกเพียนการซึกลงปองจึงอเมริกันสั่งให้เอาหมากลงตอดปันเวียดนาม ปอคามาตัวขึ้นปืนจีไหนเนี่ย เวียดนามก็เลยถอย ไล่ถอน ย่อก็ไล่เงื่องเวนเนอปืนตี มังปอดไล่มังตอนเหมือนกัน อันลอกไล่ได้ปลายวนเวียดนามเขาเนี่ย เขาอ่ำเจ้าโหเสเลหล่อเล็กอ่ำเอาก๊อกโหเสเลหล่อโคกเฮมันเจ็บ เจ้าลอกไล่ปลายวนอันคึดตันอันไพเสเลเอา อ่องเป้อเมริกันก็เลยว่าปีน้องไทยเพียนเยอะค่ะเฮ็ดสังเลว่าจึงนั้นเนี่ย อเมริกันเนี่ย เจ้าหมากลงเอาเฮอมินเสเลปล่อยเสือตอดเสือกล้วยอเมริกันนั่นลงตื่นกองกลางหมักมือจึงยามเลยซึกตั้งลำเลยตั้งหลาย ยื้อลงกว่าก็อำจะว่าเตซิมไหล ซึกเวียดนามอำจะว่าเต เฮ็ดให้ซึกเวียดนามนั้นหายกว่าสิ่ง อันนี้พอเขาข้ามาด้วย กาปานนั่น เวียดนามเขา ตีเหลอ อ่องเหลอปอดเหลอ อ่ำเข่งต้าอเมริกันไล่ย้อน อเมริกันเจ้าเฮอหมินฮาวฮาวแห้งๆเนี่ย เวียดนามก็ถอยก็มีฮะ ถอนออกพื้นตีก็มีเหมือนกัน ถอยเนี่ยอ่ำจะว่าซุ่มซึกถอนเนี่ยอ่ำจะว่าวางกล่องอะไรเฮอพี่น้องเจ้าคือเมืองสลอยไล่หู้จึงนั้น ถอย ตาหาลอกลายสีป้ายป้ายแต่ดีหุบซิมเอาขึ้น ถอนออกมาตาดีตัวว่าผู้เขียนเป็นจึงหือเฮาซ้ำขึงลายเหรอเผอเปลี่ยนเผอเนี่ย ตัวกันไว้ คู่เขาคู่เฮาเนี่ยเวียดนามเจอจึงไหนเมื่ออเมริกันลงนั่นเอาเฮอหมินต่างหมากสิเดมาตอดมาป่วยในเวียดนามเขาก็ถอยฮะ นะอันถอยอันถอนก็มีทั้งนำเลยทั้งหลายเนี่ย ปีดอเขา แต่แลหันว่ากวยปลายไว้ลื่นเนี่ย เวียดนามเฮ็ดปืนหลงตาเมืองเขาเนี่ยเจ้งอือค่ะเมื่อถอยก็ถอยเมื่อถอนก็ถอนเมื่อสุดก็สุดเมื่อเงื่งก็เงื่งเมื่อเวก็เวกวย ลื่นสุดปืนห่างหลีของเวียดนามเนี่ยลืบอเมริกันออกเมืองเขาเลย อันไหนฮะนะ เปิดห้องลอกลายปลายตึกเพียนการซึกอ่ำเจ้าลายหนกลายตื้ออ่ำเอาหูเสด็จหล่อโคก ให้หูเฮาขาแตกย้อนมัน ลอกลาย ปลายตึกเพียนการซึกอันเลียดภัยของซึกเวียดนามเขาเนี่ย เมื่อเคียงก็เคียงไรฮะเมื่อถอยก็ถอยไร กอบไหนเฮาเจ้าคือเมืองสลอยเลยฮู้ว่าเวียดนามถอยปันอเมริกันลายปอกเสตะไกเย่าลื่นสุดเวียดนามก็เอาแหง ตั้งให้ตั้งหันตั้งงานตั้งฮัดตั้งเลียดสิตึกแบบ อเมริกันออกวันออกเมืองไรเนี่ยอันนี้คือปีดอเขาอ่าเล็บเห็นด้วยก็ป่องเจอ อ่าเงาลาย การซึกการตึกกันในมันมีไว้ หลายเจอหลายๆเมียวเหมือนกัน อ่าก็นั้น มีปีบ่าห้องน้องปาจานปีดอเจ้าคือเมืองสลอยกูติ ย่อก่อกูตัง ถามเสียนไปเมืองมาว่า อาเซียนของเสียวขึ้นจึงได้ดับซึกจึงได้รู้ ถอยปัน มานนากำลำซาเจ้าคือไปยินหนองเขาขึ้นมาอยู่ว่าห้าตีลอยต้นไหนเนี่ย อันนี้ก็ เป็นความถาม อ่ากวยกาวันเมื่อได้เมื่อมีความถามเสียนไปเมืองก็ได้มาลาดปันความตอบ อา ซี เอส ของเสียวขึ้นจึงได้ ไล่เงื่องวีออกตีลอยต้นเนี่ยอันนี้เป็นลองเตะค่ะพี่ดาวเจ้าคือเมืองสลอย เงื่องเตะเย้า ย้อนสังเลว่าเนี่ย อา ซี เอส เอส ซึกโคไลก็ใจหัดหันก็ก้นงานอาณาอกให้ต่ำเติงสีเขไว้เมืองใดเฮาเนี่ย ไล่เหียมมันตายสี่สิบห้าสิบปลายซิมกา ซิมไล่ปากองมัน สิบเราเนี่ยปองว่าเฮาไล่น้ำเมียไล่น้ำตอนตีในเย้า อ่านมาเราเฮียงซึกตั้งน้ำตั้งหลายสิได้พืชตึก ลอยตอนเนี่ยเอาฮือหมินเมียงมีเสเอากองจากหลัก มาเสียถอกใส่ดอกใส่เฮา กับจากนั้นลอกไล่ไปตึกเพียนการซึกเนี่ยเฮาที่เอาหนกเสียกว่าตึกมาเนี่ยอย่างไรล่ะ หู้อยู่ว่าไอ้มาเนี่ยมันมีโหวมันหามากองเนี่ย มันเป็นอาจูยาเฮาหลงใจลอกไล่ไปปิญญาตาที่ตึกมันอยู่ก็อยู่ภายกองเสเป้ปุ่น มันอยู่เนื้อเฮอหมินห้าซ้ำไปตีนเฮยื้อมันไหนมันเจอลายมันมันเจอเมียวมันเนี่ยเฮาพี่น้าเจ้าคือเมืองสลอยเลยปองใจ อา ซี เอส เงื่องปันปองได้ตีเลยว่าอยู่ภายกองมันก็เลยว่า ปีน้องเจ้า คือเมืองสลอยเฮาค่ะกองเฮาไล่ซึกเฮาก็ไล่ ลอกลายปลายตึกอ่านเฮาค่ะกึดเสียยื้อกันมาสี่ปีปลายเนี่ยเฮาหาไล่ยื้อบอกไล่ปางตึกมันได้สิบปลายเนี่ยก็ปองว่าไล่พึกซึกไล่พึกตึกย่อก็ยื้อมันเต้รู้ก่อนเนี่ยอันไหนเฮาไล่นำตอนพรหลีดีในอ่ะ อย่าไปตกใจกัน แต่อย่าไปว่นนำกัน เล็กในเฮ็ดให้มันอ่อนก็ยังไรค่ะเมื่อมันแข็งเนี่ยก็โหลแข็งที่สุดเนี่ย เล็กในยังเปลี่ยนไรจังไหน ปีนเจ้าคือเมืองสลอยจริงใจปัดปืนกูดีเนี่ยเสียนไปเมืองลาดแตกเลี้ยงก็ไหลวันมื้อไหน อาเซียดของเสียวขึ้นจึงได้ตับซึกจึงได้คานั้นไลเงื่ง ไลเวปันไอมองเจ้าคือไปยินนอง คืนมา ปักไว้อยู่ที่ลอยตอนเย่าหยาขี่ขาลิงามอันนี้เฮาเวปัน กวย อันเฮาหันตามมา เมื่อเดียวในก็ตีเลยว่า มีหลายลอง ย่าก็มีหลายเมียวเหมือนกัน ปีดองเจ้าคือเมืองสลอย ลองถอยไว้แทงปูนหนึ่งกวยกะเสียนไปเมืองนี้สืบลาดว่า เมื่อเดียวแน่ มันมาอยู่เย้าเนี่ย ไอ้หมองเจ้าคือไปยินหนองเขา ซ้ำคานไม่ ย้อนไม่ปกใน เป็น เหงเหลี่ยมกำเดียวค่ะ ตีเขาย้อนแน่อองตีย้อนซ้ำเปลี่ยนวานหูคาย ย่อก็เป็นเอิ่งหูคายจอมอันอยู่ไว้ในจีเวียงเมืองกึ่ง ปีดาเจ้าคือเมืองสลอยจริงใจ อันในไอ้หมองเขา ไล่ตับกอหลี อ่ำไล่กอหลี อยู่ในวันก็เฮ็ดให้คนเมืองไหลตั้งขี ก้อนเมืองอ่ำไลหลี เฮาเงิงเฮาเวปันเยาเขาก็ตึกเจ้าเฮียงหลายเฮียงลิบและย้อนกวนเมืองอยู่จึงไหนเนี่ย ถึงมากาปานยามเดี๋ยวได้มันอ่ำกึ่งงามได้อ่ำกึ่งด้านตามาเดขี่เน็กเต็กติงเลยเจ้าเฮียงหลายกวนเมือง ปีน้องเขาวนด้วยหลี อันเสียนไม่เมืองลาดได้อ่ำจะว่ากากานายกุยฮะนะ ไม่ ปกได้เหงเหลี่ยมเนี่ย ปีน้องเขาวนได้ฮะ กาปานยามเดี๋ยวในจ่องมันกว่าหามาอะไรง่ายๆค่ะไม่ปกไม่หวงเนี่ยหายาบนะฮะเมื่อเหลียวเมืองเขา เพราะว่าเหงเหลี่ยมในได้หลวงในจีเวียงเมืองกึ่งปัดปื้นกูตีก็ยอ เตเอานะเอิ่งหูค่ายเนี่ยเอิ่งห้ามง่ายเนี่ยอ่าเอิ่งหูค่าย หวานหูค่ายเนี่ย เตกว่าเอาไม่ป้อไม่ปกไม่หวงไม่มองที่เราสิได้มาเฮ็ดตับปันเขา เตลอยตอนปีดอเขาวนด้วย อันมาในเมืองเรื่องในเรื่องเจิงต่อคนเมืองใต้เฮาค่ะในเฮาถูกลีเจ็บจะเฮาถูกลี หมอลูกพื้นเย้า ปีดองหูปันแหง เสือบเสคานไม่ หนึ่งเหงเลียมเย้าเนี่ยมีไว้อยู่ว่า มันยังสืบย้อนแทงว่า กาตาเดต่างไม่ก็ลีตาเดต่างก้นเขา เข้าเข้าออกออกก็ลีเนี่ยหนึ่งวันในคานกากวนเมืองอยู่ดีเจ็ดลำกำเดียว ปีนอเจ้าคือเมืองสลอยจริงใจ อันมันเฮ็ดไหนไหน อำถูกดีเป็นเสียอิด กากวนเมืองอำจะ อาจุยามันซื่อปัน กากวนเมืองลู่เหลียวก้อย กวน มานเขาซึกมานเขา ลงบอจึงมานเขาก็อำไม่แหลมด้วยหัน อ่ากับนั่นแหละโคของกวนเมืองเหมือนหนังลวดกาจ้ากว่าจื้อไหน ป้อมันลู่มันเหลียวมาเพอดีลุ่มล่าเลยเพอดีตัวถึงเพอดี เมปันลาเนี่ยอันนี้เฮาจอยกันวนอีกหนึ่ง ปีดอเจ้าคือเมืองสลอยจริงได้สืบเสนั่นมีแทงหนึ่งวันใน มันยังคานโท สองลำอันนี้โตหนึ่งวันหานะสองลำ วันอัน มัน ย้อนกา วันเหลือเจ็ดลำสิมกาโฮมปาโทสองลำนั่นเนี่ย อ่าเมื่อนังว่านลงจาม สองก็ได้เป็นว่านหนองเต้า สามกุ้งหย่อง สามวันในญาจากไรญากินย้อนไอ้กำลำซา อันมาอยู่ที่ลอยต้นอันอาเซียนของเสียวขึ้นจึงได้เอาคางเงื่องปัน เงื่องปัน เฮาหาไรน้ำตอนพรหลีแลไหลน้ำยาตั้งนำ กวยกะเมื่อแล้วเนี่ยมันสมากำคอมันสมากำกินกวนเมืองเสร็จแล้วก็มาเตียบไม่เหงเลียมเออ คานกาหนึ่งวันเหลอ เจ็ดลำเออโทสองลำเออโทได้เอาไว้ต่างน้ำ ย้อนว่าหังฮะเลื่อนลอยต้นมันมีน้ำปีน้องเอาปันแหงมันเป็นรอยหินรอยนาลอยไม่หินหมักผาไว้ อาเซียนของเสียวขึ้นจึงใต้ก็ว่นว่าป้อมมีน้ำก็มันใครก็ให้มันลอยเลยกล้วยเผือมันกว่าอยู่เย้า มันซ้ำคานถูกกวนเมืองสองลำต่อวันสิแหละ ต่างน้ำกว่าปันมันกิน เออ อ่านได้เปลี่ยนไว้จังไหน สังเอายาเหมือลงในปล่อยลงแล้วน้ำเสียปันมันกินก็ ตีตายก็ตีมีอยู่เหมือนกันกล้วยกะ ปีน้องเฮาขาเมื่อหนังว่านลงจามน้องเต้ากุ้งหย่องเจ้าไหน ก็ได้อย่าผืนเลขคานจ้ะเตรียมจางไปกว่าตั้งละอันนี้เฮาป่องใจอีกหนึ่งค่ะโจมเย็บกวางกลางเรื่องเจิงเจ้าคือนุ่งผ้าตวงเขาขึ้นมาเมืองใต้เนี่ย มานลีอ่ะมีมานมีอ่ำดีมานมีใต้ตึ้นตีไรขี่ใต้ตึ้นเดี่ยมไรลีต่อโจต่อปานป้อมีไอนากำลำซาเนี่ยเสียนไปเมืองลาดมาแต่สี่พี่น้องเจ้าคือเมืองสลอย กวยกะ เมื่อหนึ่งเห็นกับเก้าสิบหก อันเนวินเขาเมืองเรื่องเรื่องจึงเตียบสี่เตียบ อะไรกูก็ได้หันกันไหม เจ้าเฮียงหลายเหี่ยมตายกวนเมือง คัน ล่อคันกาการคันโถ หันมาย่อ ปีไหน สองเหงซาวอ่ะ มาปีสองเหงซาวในมันยังเจอลอกลาย อันฮุกไห้ต่อคนเมืองไทยฮอ มานลาดว่ากว่าเนื้อเส้นตั้งดิโมคราซี ไทยฮอว่า ประชาธิปไตย เอาคนเมืองเป็นเยอะ จอยเถียมกำเถียมคนเมืองเกียดขี่คนเมืองเนี่ยป้อเขาขามาด้วยเหมือนน้ำเมืองกึ่งได้อ่ำใจจังนั้นฮะเรื่องเจิงเจ้ากินเฮียงหลายคนเมือง กำว่าไม่หนึ่งเหงเหลี่ยมอ่ะ กำว่ากาวันเหลือเจ็ดลำอ่ะ กำว่าโทตาต่างน้ำส่งวันนี้ลอยตัวน่ะเนี่ยกวนเมืองอ่ำไรอยู่ไรกินไรนอน กวนเมืองตุกข่ายอย่าผุดขานใจย้อนมันเจียงไหนเว้ย ปาตีการเมืองได้ค่ะอันห้องว่าปาตีกองมองปาตีกองใต้ปาตีทิ้งยองทิ้งยอง ปาตีโฮเสือปาตีเสือเผือก ปาตีอันกวนเมืองมองตาบ่เหลือกย่อมเลยกินเจ้เนี่ย เมื่อเขาลาดว่าเขาแก่เฮ็ดตาเพราะว่ากวนเมืองตาพี่น้องเจ้าคือเมืองสันลอยเนี่ย เข้ากวน นางในรถต่อก็หลีเปลี่ยนเตียนพองก็อย่า อัน มานกว่าตีเมืองกึ่ง เมื่อนางวานลงจามน้องเต้ากุ้งหย่องเจ้เนี่ย เตียนพองเขาปฏิการเมืองเขาเตจุก เสียแลอ๋อเติงมันล่ะ กะเยามันแล มันเป็นวดหลงก้นเมืองอันนั้น อันมันใจกินเขาไหนเผาใจเขาใครมันเลือกเขาล่ะ เผาใจก้นเมืองกึ่งให้มันตอดแคบกลางใจปันเฮาห้อมกว่าด้วยปันเขาเนี่ยอย่าไปเฮาเป็นจังไหน นะอย่าเฮาเลยหันจังไหนเนี่ยเมื่อเป็นเตียนพองเมื่อเป็นป่าตีเจ้าไหน ป้าว่ากวนเจออันเกิดออกเนื้อแผ่นลิ้นจึงได้ป่าตีการเมืองอาบาป่าตีละถูกลีไล่ปองจะได้ด้วยถึงกันไหน กาปานเมื่อเลียวเนี่ยจะกาปานนี่มีบเงี้ยนคอกัน อามจะกาปานที่โลเป้กินกัน เอ่อกอบนั้นเมื่อมาลาดว่าเฮาได้ โลกตี การเลือกตั้งเสียได้ปอปอกเปลี่ยนมาเออ เฮามีหลวงปองจึงได้มาเหนือเสียนตั้งประชาธิปไตยนั้นก็ดิโมคราซี ป้อขาลาจึงนั้นเนี่ย ปาร์ตี้การเมืองเตียนพองไตจึงเนี่ยถูกเลี้ยวปุ่นพรไว้ไว้ ตาเลจอยเหลือกวนเมืองไตอันยาทั้งหยาบผืดคานใจอยู่นั่นสางเจ้าว่ากวนเมืองไตเฮาค่ะยาตามไม่หนึ่งเหงเหลี่ยม นะ ตีเมืองกึ่งเนี่ย ตาดีกว่าเฮ็ดตับลอยต้นอันว่าในวันลงจามวันน้องเต้ากุ้งหยองจึงเนี่ย ปีเราเจ้าคือเมืองสลอยกำว่า กา วันละเจ็ดลำอ่ากำว่าโทวันละสองลำ เอากับปันเขา โทก็เอาปันก็เอากว่าต่างน้ำ ปาตีเตียนพองหรือไรแก่ปันไว้ไว้ ลองเจอในอย่าให้คนเมืองยาอะไรอย่าผืดคันใจ ว่านหูค่ายเอื้องหูค่าย ยาไม่เป็นหูเหงมันไหน ป้าปาตีการเมืองนะ อ่ำส่วนใจอ่ำเอาใจใส่อ่ำเกลิตอันไหนไรป้อไหนแต่เลิกตั้ง เจ้าไหนก็อย่าไปอุบเคอมันล่ะ ตาเดอยู่ในปาตีการเมืองเห เอาปุ่นพรเฮ็ดตาเพียนนินวันเมืองอ่ะวันก็อำโลอุบเยา ปอกาไหน แลอ่ำเฮหามมันมันเลย ปอกาไหน อำลาดกว่าที่เดปิดอเฮามันกึดยึดลองป้วนเปลี่ยนสุดเลยสุนเป็นเลยเจอกินเฮียงหลายก้นเมืองไรป่ะไหน ปาตีการเมืองใต้เฮาคาก็อำลูมี เสียนไปเมืองในใครว่าจังนั้น ปาตีการเมืองเขาละเตียกเลี้ยงหาวันเมื่อไหร่เฮ็ดตาก้นเมืองเออ ให้ก้นเมืองมีสิทธิ์มีเสียงมีสุนไรสุนเป็นเนอ ปาตีการเมืองเนี่ย ไทยเปิ้นฮอพรรคการเมือง ทำเพื่อประชาชนเนี่ย เมืองไทยก็ตอนนั้นอเมริกันที่เราสิมว่าเพราะปาตีการเมืองจะได้เตเลยเฮ็ดตาก้นเมือง ก้อนเมืองยังได้อย่าผืดคานใจอำว่าเมืองเหลอตีเลยจอยก้นเมืองป้าป่าตีเมืองเฮาซ้ำ เทิงอ่ำต้วยถึงก้นเมืองบ่ได้เด้น้ำมันไข่อ่ะ พี่น้องเจ้าคือเมืองสลอยจึงได้เนี่ยอะไรเสียนไปเมืองใครมา ตึกสนในรายการไว้ว่า ปอมานหมีบเงียนก้นเมือง เมื่อนางตัดไม้ คานกา อ่าเยาก็คานโท เจ้ากินเฮียงหลายหมีบเงียนก้นเมืองอยู่ใน เย้าป่าตีการเมืองใต้เฮาค่ะ ป่าตีกองใต้ก็ดีป่าตีเสือเผือกก็ดี ป่าตีโฮเสือก็ดีเพราะว่าจุ่มเหลอป่าตีละ อ่ำจอยอ่ำกำอ่ำเทียมอ่ำต้วยถึงไรอ่ำเกลินไรป้อไหนได้ มีป่าตีกว่าก็เตมีพรลีสังล่ะปีดาเจ้าคือเมืองสลอยจิกได้ค่ะอ่อนกันวนได้แหละ ป่าตีการเมือง ก็เฮ็ดตาภาวะคนเมืองเนี่ย อ่ำจะว่าเฮ็ดตาเจ้าเก่าตัวเก่า อันไหนย้อนให้เกลิดปันอีหนึ่งย้อนให้ตัวถึงคนเมืองกึ่งเอาขายอีกหนึ่งเนี่ยรายการปกเสือตื่น วันมาได้ไล่มาอัปเดตข่าวสารวันเมืองให้พี่น้องเจ้าคือเมืองสลอยไล่หู้ดันกัน วันมาได้ ย้อนวางคารายการไว้ กันได้ก่อนอย่าลืมปันเฮียงในช่อง YouTube กันเมื่อสูงครับ